ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยวันพั้นแมนตัวเต็มในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งตอนล่าสุดที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาเลยนะครับต้องขออภัยที่ตอนนี้มาช้านะครับเพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยน่าจะได้ on air ทันทีในวันรุ่งขึ้นนะยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆครับซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะที่เกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า NF STREAMING แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท ก็สนุกได้ทั้งหนัง เพลงและรายการต่างๆ ใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์ คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา ครบจบในที่เดียว ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ NF STREAMING สิครับ เปิดฉากมาในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ ภาพจะตัดมาที่ทางด้านของ Neo Leader อย่างตัวไรเดนที่เป็นนักซูโม่นะครับ ไรเดนเนี่ยได้โผล่เข้าสู่สนามรบ และทำการจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดไปมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนที่ตัวไรเดนจะหันไปที่ตัวชายที่สะบักสะบอมอยู่และถามว่านายอ่ะเป็นโปรฮีโร่ใช่ไหม ซึ่งฮีโร่คนนั้นเนี่ยก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรออกมานะครับ ก่อนที่ตัวไรเดนจะสวนกลับไปว่าดีแล้วล่ะที่พวกเรามาทันเวลา ที่เหลือเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา Neo Hero กันแล้วกันนะ ซึ่งทางฝั่งของเหล่ากีกี้ Neo Hero นะครับก็ได้เดินมาแล้วบอกว่าสุดยอดไปเลยนะครับท่านหัวหน้าไรเดนท่านเนี่ยสามารถจัดการกับเจ้าพวกมนุษย์ประหลาดได้โดยไม่มีชุด battle suit เลยแม้แต่น้อยทางฝั่งของไรเดนเองก็ได้กล่าวชมเชยเหล่าทีมของตัวเองไปเหมือนกันครับบอกว่าพวกนายทุกคนเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะก่อนที่ตัวไรเดนจะพูดกับตัวเองในใจว่าเท่าที่สังเกตการดูแม้ต่อให้เป็นเพียงแค่คนธรรมดาและอ่อนแอขนาดไหนเพียงแค่พวกเขาสวมใส่ชุด battle suit นี้ก็สามารถกลายเป็นนักรบที่ทรงพลังได้สินะแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าพวกชุด battle suit นี้ก็เป็นของที่ไร้จิตวิญญาณเทคโนโลยีสมัยใหม่จะทำให้การก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์นั้นลดลงเพราะงั้นแล้วฉันคิดว่าตอนนี้ฉันยังคงไม่ต้องการมันละนะพูดจบนะครับไรเดนก็หันไปคุยกับเหล่าเด็กๆของตัวเองแล้วบอกว่าเอาละตามฉันมาพวกเราเนี่ยจะไปจัดการส่วนที่เหลือกันก่อนที่ในตอนนั้นนะครับฮีโร่ของทางสมาคมฮีโร่ที่ถูกซัดอยู่ในตอนแรกเนี่ยจะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าพวกนี้แข็งแกร่งมากเลยถึงแม้พวกเขาจะมีอุปกรณ์เสริมก็จริงแต่ทีมเวิร์คของพวกเขาเองก็ใช่ย่อยเหมือนกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการที่พวกเขามีหัวหน้าที่ดูพึ่งพาได้มากขนาดนี้พอเห็นแบบนั้นแล้วฉันเองก็อยากจะตามไปเหมือนกันแฮะคือแม้แต่ตอนนี้ทางฝั่งของทางสมาคมฮีโร่เองก็เริ่มอยากจะย้ายมาทางฝั่งของ Neo Hero แล้วแหละครับก่อนเหตุการณ์นะครับจะตัดกลับมาที่ทางข่าวได้มีการรายงานไว้ครับซึ่งตัวเนื้อหาข่าวนะครับผมจะสรุปให้คร่าวๆก็แล้วกันทางผู้ประกาศเนี่ยได้บอกว่าตอนนี้มีการประกาศเตือนเกี่ยวกับการปรากฏตัวของพวกมนุษย์ประหลาดเต็มไปหมดเลยแต่ทีงั้นสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มควบคุมได้จากการปรากฏตัวของเหล่า Neo Hero ครับซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยตัวซุยริวกับลูกทีมของเขาก็กำลังนั่งอยู่บนรถหุ้มเกราะครับซึ่งตัวซุยริวเนี่ยก็กำลังไปทำหน้าที่ของตัวเองนั่นคือการกำจัดกาโร่นั่นเอง และในตอนนั้นเนี่ยตัวทีวีนะครับก็เหมือนมีการพักเบรกโฆษณาครับซึ่งมันก็จะเป็นโฆษณาของทาง Neo Hero ครับที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยเราเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะแล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ยังสถานที่หนึ่งครับที่ในตอนนี้เนี่ยมีมนุษย์ประหลาดเจ้าหอยทากยักษ์ปรากฏตัวขึ้นแต่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันไม่ได้ช้านะครับมันเร็วแบบติดเทอร์โบมากๆเลยคือมันเนี่ยพุ่งครับจนเกิดความวุ่นวายความเสียหายทั่วเต็มไปหมดโดยทางฝั่งของตัว Accel ที่นับว่าเป็นหนึ่งใน Neo Leader ก็กำลังเฝ้าสังเกตการณ์เจ้ามนุษย์ประหลาดตัวนี้แล้วบอกได้เลยว่าดีไซน์ชุดของ Accel ในเวอร์ชันภาพสวยนี่แม่งคือเท่จัดคือในเวอร์ชันปกติเราก็จะเห็นว่าชุดอะมันก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงแหละระหว่าง Neo Leader เนาะแต่ว่าในเวอร์ชันภาพสวยเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับซึ่งชุดของตัว Accel เนี่ยจะเน้นไปที่การเคลื่อนไหวด้านล่างนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่า Roller Blade Roller Skate หรือสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นล้อติดที่เท้าครับชุดของ Accel เนี่ยจะโดดเด่นตรงนั้นนะซึ่ง Accel เนี่ยก็ได้ต่อกับทีมของตัวเองนั่นคือ Neo Hunter เนาะก่อนหน้านี้พี่แกเป็นหัวหน้ากลุ่ม Hunter ไงพออยู่กับ Neo Hero ก็ตั้งชื่อเป็น Neo Hunter ก็บอกให้ทีมเนี่ยเริ่มเตรียมตัวนะครับเพราะเขาจะเริ่มชะลอความเร็วของเจ้ามนุษย์ประหลาดหอยทากตัวนี้แล้วครับว่าแล้ว Accel เนี่ยก็เริ่มทำการติด boost ชุดของตัวเองนะครับคือแม่งแบบเป็นภาพที่โคตรเท่เลยครับพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเลยจนไล่ตามมนุษย์ประหลาดตัวนั้นทันแล้ว Accel เนี่ยก็ทำการจัดการมันครับแต่ก็ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะเพราะเนื้อหาเนี่ยมันตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันพั้นแมนตัวเต็มตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพูดคุยวันพั้นแมนตัวเต็มตอนล่าสุดเป็นมากครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้เหมือนจะน้อยไปหน่อยใช่ไหมจริงๆเนื้อหามันออกมาเหมือนจะเยอะนะแต่ว่ามันก็ดันไม่มีอะไรเลยครับเนื้อหาสรุปมาเนี่ยมันก็เลยได้เท่านี้อันนี้คือผมไม่ได้แปลข้ามไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยแปลตามที่แบบมันมีมาให้แบบเป๊ะๆเลยนะเอาว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่